สวัสดีครับ วันนี้จะมาคำนวณค่าไฟนะครับ จะใช้คำสั่งสร้างห้อง char เป็นห้อง A และ int x int y และ int z และเป็นคำสั่ง text เป็นคำสั่งสร้างห้องนะครับ enter name ใช้ %s สำหรับห้อง char และ %d สำหรับห้อง int ต่อมานะครับ จะเป็นคำสั่ง print เพื่อแสดงผลข้อมูลในห้อง name เพื่อแสดงผลชื่อนะครับ และเป็นการแสดงผลค่าไฟในเดือนที่แล้วเป็น %d นะครับจำนวนเต็ม และแสดงค่าไฟในเดือนนี้เป็น %d และแสดงยูนิตค่าไฟว่าเท่าไหร่ และคำนวณเป็นผลรวมออกมานะครับ การแสดงผลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันดับแรกก็ใส่ชื่อเข้าไป ใส่ชื่อเข้าไป อันดับต่อมาใส่ค่าไฟที่ใช้ในเดือนที่แล้ว ใช้ไป 2,300 นะครับ อันดับต่อมาเป็นค่าไฟที่ใช้ในเดือนนี้ ใช้เป็น 1,600 นะครับผม ต่อไปเป็นยูนิตค่าไฟจะใช้ตามมาตรฐานการไฟฟ้าเป็น 8 ยูนิต ผลรวมที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ 5,600 บาท ขอบคุณครับ